Talk Wave 95.5.
พญาไท Enrich your life with our passion.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ Talk Wave 95.5 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 17:07 น.ถึงเวลา 18 น.กับผมยงยุทธมัยลาภครับ พร้อมเรื่องราวที่หลากหลายของสังคมไทย จากมุมมองของผู้ที่เป็นกำลังสำคัญในมิติต่างๆ เพื่อร่วมสร้างสรรค์และเสริมสร้างพลังบวกให้กับสังคม เป็นขวัญและกำลังใจให้ทุกคนก้าวเดินต่อไปด้วยความมุ่งมั่น มั่นใจและมั่นคง พร้อมวิถีการดำเนินชีวิตหรือไลฟ์สไตล์ที่เอื้อต่อการมีคุณภาพชีวิตที่ดีครับ ท่านผู้ฟังสามารถติดตามการเคลื่อนไหวของเราได้ผ่าน ym.talkwavepodcast ทาง YouTube และบน Facebook Page Talk Wave และสามารถติดตามกิจกรรมของสมาคมเวชศาสตร์วิถีชีวิตและสุขภาวะไทย หรือ Thai Lifestyle Medicine and Wellbeing Association หรือ TLWA ได้ทาง tlwa.or.th มีข่าวมาประชาสัมพันธ์กันครับ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มองหาพื้นที่การเรียนรู้ที่นอกจากส่งเสริมพัฒนาการลูกด้านการช่วยเหลือตัวเอง และการสร้างวินัยเชิงบวกให้กับลูก และยังให้แนวทางคุณพ่อคุณแม่ไปประยุกต์ใช้ที่บ้านได้ด้วย Daisy Learning Garden เปิดกิจกรรม Montessori Learning Group ให้คุณพ่อคุณแม่ที่สนใจแนวทางการเลี้ยงลูกแบบ Montessori เข้ามาทำกิจกรรมร่วมกับลูกๆในช่วงวัย 1-3 ขวบครับ สนใจติดต่อ 094 659 5646 094 659 5646 เว็บไซต์ www.daisyray.co และนี่คือรายการ Talk Wave 95.5
Talk Wave 95.5.
คนยุคนี้ทำงานหนัก
พญาไทพหลโยธินจึงทำงานหนักด้วย
เครียดกดดันมากขึ้น
พญาไทพหลโยธินเราจึงดูแลทั้ง physical และ mental
คนยุคนี้เวลาแทบไม่มี
เราจึงใช้ Digital Transformation ในการดูแล
ยุคนี้โรคภัยมันร้ายกาจ
เราจึงมีแพทย์เฉพาะทางที่ชำนาญ ยิ่งโลกเปลี่ยนไปโรงพยาบาลก็ยิ่งต้องล้ำหน้า สู่ยุคใหม่ของการดูแลสุขภาพ โรงพยาบาลพญาไทพหลโยธิน โทร 1772
Essence Extra Care ผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรเข้มข้น ลดคราบเหลืองสะสม ด้วยพลังขจัดคราบจาก 3 เอนไซม์ช่วยขจัดคราบเหลืองจากเหงื่อไคลที่เกิดจาก DNA มนุษย์ ลดกลิ่นอับ หอมนาน 30 วัน ใช้ได้ทั้งผ้าขาวและผ้าสี เหมาะสำหรับซักเครื่องทั้งฝาบนและฝาหน้า มีจำหน่ายที่ห้างสรรพสินค้า ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ และช่องทางออนไลน์
สำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านหลังใหม่ ที่เสร็จ สวย ครบ พร้อมทุกอย่าง และเข้าอยู่ได้ทันที ต้องรีบแวะไปที่โครงการ Land and House เพราะเขามีทางเลือกใหม่ในการซื้อบ้าน กับบ้านแบบใหม่ที่เรียกว่า บ้านตัวอย่างสร้างใหม่พร้อมขาย เป็นบ้านที่สร้างขึ้นใหม่ ออกแบบตกแต่งให้เสร็จ โดยมัณฑนากรมืออาชีพ พร้อมเฟอร์นิเจอร์ งาน built-in เครื่องใช้ไฟฟ้า และอุปกรณ์ของใช้ตกแต่ง เรียกว่าได้ทุกอย่างที่ตาเห็น ให้คุณได้บ้านหลังใหม่ที่สวยตรงปก ประหยัดเวลา ไม่ต้องเสี่ยงเพราะสวยแน่นอน งบไม่บานปลาย ไม่ต้องเตรียมเงินก้อนไว้ตกแต่งอีก บ้านตัวอย่างสร้างใหม่พร้อมขาย ทางเลือกใหม่ของการซื้อบ้าน ที่หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้ทันที จาก Land and House เลือกโครงการและทำเลที่ชอบได้ที่ www.lh.co.th หรือสอบถามโทร 1198
Talk Wave 95.5.
บริษัท แลนด์แอนด์เฮ้าส์ จำกัด มหาชน
คุณผู้ฟังกำลังรับฟังรายการ Talk Wave 95.5 กับผมยงยุทธมัยลาภครับ แขกของเราในวันนี้คือรองศาสตราจารย์ดร.วิษณุภูมิพานิชอาจารย์อาวุโสสาขาบัญชีคณะการจัดการและเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ ซึ่งเราจะพูดคุยกันถึงมุมมองต่อการเรียนการสอนด้านบัญชีและการเงินและความเปลี่ยนแปลงของโลกที่ส่งผลต่อแนวทางการเรียนการสอนในระดับมหาวิทยาลัยครับ ผมได้เรียนเชิญท่านอาจารย์วิษณุได้กรุณาแนะนำตนเองกับท่านผู้ฟังรายการในลำดับแรกครับ
สวัสดีครับ ผม รองศาสตราจารย์ดรวิษณุภูมิพานิช ก็ ตั้งแต่เรียนจบปริญญาตรีมาก็เป็นครูบาอาจารย์มาตลอดอยู่สายวิชาการมาตลอดนะครับ ก็มีประการทำงานอยู่กับบริษัทต่างๆอยู่บ้างอย่างเช่นที่ The Mall ที่ร่วมเสริมกิจอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอยู่บ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นครูบาอาจารย์มาแล้วครับนะอยู่ทางสาย บัญชีแล้วก็การเงิน ครับเป็นแนวนี้แหละครับ
สอนทางด้านบัญชีการเงินมากี่ปีแล้วครับ
โอ้ยตั้งแต่ปี24มั้งฮะ2524ตั้งแต่นั้นมาตลอดเลยก็บัญชีการเงินมาตลอด ครับ
ทำไมอาจารย์ถึงสนใจสอนทางด้านบัญชีการเงินครับ
ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า ตอนแรกที่ผมเข้ามหาวิทยาลัยสมัยนั้นนะผมก็เหมือนกับ นักเรียนทั่วไปซึ่งชีวิตเราจะเอาแนวไหนดีมุมไหนดีแล้วก็ยังหาตัวไม่เจอ แต่พอไปเข้าทาง ABAC ปั๊บเนี่ย ABAC ตอนนั้นเขาเป็นวิชาเขาเป็นสาขาบริหารธุรกิจบัญชีขอโทษ เป็นเขาเรียกปริญญาตรีทางบริหารธุรกิจ แล้วก็ให้เลือกสาขาได้เมื่อตอนอยู่ปี3ผมเลยมีโอกาสปี1ปี2เนี่ยพยายามหาตัวเองว่า ตัวเองเนี่ยอยากจะเป็นอะไรดี ก็เลยเรียนด้วย และฝึกทำงานด้วยทำ intern ตอน summer บ้าง มา find out ตัวเองว่าเฮ้ยตัวเราเนี่ย ไม่ใช่นักการตลาดนะ แล้วน่าจะเป็นอะไรอีก พอปีสองก็ไปฝึกงานอีกไปฝึกงานทางด้านสอบบัญชีเอ้ผมรู้สึกชอบ ก็เลยเลือกเป็น field บัญชีตั้งแต่นั้นมา แล้วก็มาจนกระทั่งบัดนี้
ในรุ่นต่างๆที่อาจารย์ได้สอนมาอาจารย์สังเกตเด็ก บัญชีการเงินเนี่ยเขาจะตัดสินใจที่จะเป็นนักบัญชีนักการเงินตอนไหนครับ
อืม เท่าที่ผมเคยเห็นเท่าที่ผมเห็นมาเนี่ยนะ กว่าเกือบครึ่งของที่เรียนอยู่กับผมที่เคยเรียนกับผมมาเนี่ย มักจะจบบัญชีแล้วก็ไม่ได้อยู่สายบัญชีอาจจะไปสายอื่น อาจจะเป็นเพราะว่าตอนที่เขาเลือกเนี่ย เขาก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะเลือกอะไรดี แต่ก็มีอีกครึ่งหนึ่งอะที่ก็ยังอยู่สายบัญชีแล้วก็ไต่เต้าอยู่ในสายบัญชีมาเรื่อยๆเพราะบัญชีนี้จะมีหลายสาขา ไม่ว่าบัญชีการเงินที่ทำงบการเงินหรือบัญชีบริหารหรือบัญชีต้นทุนหรือการตรวจสอบหรืออะไรก็แล้วแต่นะ เขาก็ย้ายไปตามสาขาของเขา บางคนชอบตรวจสอบก็จะวิ่งไปทางสายตรวจสอบโดยเฉพาะ บางคนชอบอยู่ตามบริษัทก็อยู่สายบัญชีการเงินกันมาตลอดเพราะฉะนั้น ครึ่งหนึ่งที่เหลือเนี่ยที่อยู่ตามสายบัญชีก็จะไต่เต้าต่อขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งไปเป็น controller ไปเป็นอะไรต่างๆพวกนี้ครับ
อาจารย์สังเกตว่านักศึกษาที่จะเป็นนักบัญชีและนักการเงินที่มีความสามารถเนี่ยเขาควรจะมีคุณสมบัติสำคัญยังไงบ้างครับ
มันก็คุณสมบัติเบื้องต้นเลยของผู้บัญชีเลยเนี่ยนะคือต้องเป็นคนละเอียดแต่ไว อันนี้คุณสมบัติเบื้องต้นเลยพวกนักบัญชี ทำงานละเอียดเรียบร้อยนะฮะ แต่สำหรับผมเนี่ยไอ้แค่ความละเอียดเรียบร้อยสองอย่างเนี่ย มันไม่ใช่คุณสมบัติจริงๆของความเป็นนักบัญชีหรอกนะ ความเป็นนักบัญชีจริงๆแล้วเนี่ย มันก็ต้องเหมือนกับพวกสายการศึกษาอะไรหลายๆอย่างทั่วๆไปนะครับ คือว่า ต้องเป็นคนรู้จักคิด ไอ้สิ่งนี้เขาเรียนบัญชีมันเป็นพื้นฐานเป็นหลักการ ตอนนี้หลักการเนี่ยมันต้องมาจาก พื้นฐานบางอย่างและพื้นฐานพวกนั้นมันก็มีทฤษฎีอะไรต่างๆรองรับเพราะฉะนั้นถ้าเขาเรียนรู้เรื่องทฤษฎีแล้วเขารู้จัก ในการที่จะประยุกต์มันเข้าไปใช้นี่แหละครับตัวสำคัญ ถ้าเขาประยุกต์ได้ถ้าเขาจะประยุกต์ได้เขาต้องคิดเป็น เพราะฉะนั้นผมไม่ค่อยชอบสอนให้นักศึกษาผมเนี่ยท่องจำ ผมชอบให้เขาคิด ถ้าเขาคิดเป็นเมื่อไหร่ป๊บมันก็ทำให้เขาสามารถที่จะ ดำเนินชีวิตเขาเองได้ด้วยไม่ใช่เพียงแค่ในสายบัญชี แม้แต่การประสบความสำเร็จในชีวิตเขาถ้าเขาคิดไม่เป็นเขาก็อาจจะมีปัญหาได้แต่ถ้าเขาคิดเป็น ผมคิดว่าเขาคงเลือกทางผิดทางถูกทางชอบทางไม่ชอบได้ถูกต้องดีขึ้น และชีวิตเขาก็จะดี
คุณผู้ฟังกำลังติดตามการสัมภาษณ์รองศาสตราจารย์ดร.วิษณุภูมิพานิชอาจารย์อาวุโสสาขาบัญชีคณะการจัดการและเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ เราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมารับฟังการสัมภาษณ์กันต่อครับ
Talk Wave 95.5.
คุณฟังกำลังรับฟังรายการ Talk Wave 95.5 กับผมยงยุทธมัยลาภครับ เรามาติดตามการสัมภาษณ์ รองศาสตราจารย์ดรวิษณุภูมิพานิชอาจารย์อาวุโสสาขาบัญชี คณะการจัดการและเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญกันต่อครับ
อาจารย์มีแนวทางในการฝึกการคิดเนี่ยให้กับนักศึกษายังไงครับ
เริ่มจากตั้งคำถามอยู่ตลอดเวลา มีอะไรเราตั้งคำถามตัวเองตลอดเวลา อย่างเช่นว่าถ้าเกิดผมบอกว่านี่นะ ทางด้านการเงินเนี่ยนะเขาจะต้องมีสินทรัพย์อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้น ต้องคิดดูก่อนครับว่า ความหมายของสินทรัพย์จริงๆแล้วมันคืออะไร แล้วทำไมเราต้องมีสินทรัพย์ถึงขนาดนั้น แล้วทำไมเราต้องมีการเจริญเติบโตของกำไร เห็นไหมพอเริ่มมีคำถามปั๊บมันจะเริ่มคิดไปเรื่อยๆ พอเริ่มได้คำตอบมันก็จะดีขึ้น แต่ถ้าเกิดไม่ได้คำตอบมันจะคิดต่อไปเรื่อยๆ เวลาผมสอนเรียนเนี่ยผมมักจะบอกนักศึกษาผมบอกว่า ผมสอนเนี่ยผมไม่ขึ้นกระดานแล้วสอนง้องแงงง้องแงงอะไรคุณดูตามกระดานหรือว่าให้ดูตาม PowerPoint นะ ผมจะมีคำถามถามคุณถามเมื่อไหร่คุณพยายามตอบผมนั่นแหละครับ คือผมพยายามให้เขาคิด คือเริ่มจากการมีคำถามก่อนเสมอ อย่าไปเรียนโดยการท่องจำเรียนโดยการตั้งคำถามในตัว ผมจะดีใจมากถ้านักศึกษาผมเนี่ยถามผมถามคำถามอะไรก็ได้ นะถึงแม้คำถามนั้นบางทีมันดู มันไม่ค่อยน่าสมเหตุสมผล ถามมาปั๊บเพื่อนเข้าหัวเราะผมก็บอกในห้องว่า อย่าไปหัวเราะนะคำถามนี้น่าสนใจ แล้วผมก็พยายามตอบให้เขาเข้าใจ เมื่อเขาเข้าใจแล้วเขาก็จะสามารถจะคิดต่อได้เอง นั่นคือแนวคิดของผมแหละนะ
ในวิชาชีพของนักบัญชีการเงินก็จะเกี่ยวพันกับการตรวจสอบด้วยเหมือนกัน แล้วก็มีเรื่องของความโปร่งใสเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจารย์มีมุมมองหรือว่าให้บทเรียนสำคัญกับลูกศิษย์ยังไงในเรื่องนี้ครับ
ในด้านสายตรวจสอบเนี่ยคือบัญชีการเงินเนี่ยเขาจะเป็นผู้ที่สามารถทำงบการเงิน พอทำงบการเงินได้ปั๊บในงบการเงินนั้นจะต้องถูกตรวจสอบโดยสายบัญชีอีกสายหนึ่งคือบัญชีตรวจสอบ นะซึ่งเราเรียกพวกนั้นว่า auditor นะหรือผู้ตรวจสอบบัญชี พวกนี้ส่วนใหญ่จะต้องเป็นผมว่าไม่ใช่ส่วนใหญ่หรอกครับคือทั้งหมดจะต้องทำอะไรอย่างโปร่งใสอย่างที่คุณหมอว่านั่นแหละ แต่ในความโปร่งใสเนี่ย มันคือความเป็นกลาง นะอะไรก็ตามที่เราไม่เห็นว่ามันไม่เป็นกลางมันเอียงเข้าข้างใดข้างหนึ่ง นะแล้วมันไม่ก่อประโยชน์มากมายสำหรับข้างหนึ่งแต่อีกข้างหนึ่งเสียประโยชน์อย่างมากมายอันนี้มันก็ไม่เหมาะสมอย่างเช่นงบการเงินถ้ามันไม่ถูกต้องนะมันจะมีผลต่อนักลงทุนที่เขาพิจารณางบการเงินในการลงทุนของเขา และถ้าเกิดเขาพิจารณาจากงบที่มันไม่ถูกต้องล่ะ ชีวิตเขาก็พลาดไปนะ ชีวิตเขาพลาดไปเขาลงทุนผิดที่ผิดทางเงินเขาหายไป พวกนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจ ไม่ใช่กับเขาอย่างเดียวเท่านั้นกับสายบัญชีเองก็ตามก็คงจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นความโปร่งใส มันคือความเป็นกลางนั่นเอง นะครับ
คราวนี้ในการประกอบวิชาชีพทางบัญชีการเงินนี่ก็จะมีช่วงเวลาที่จะต้องปิดงบอะไรต่างๆก็ดูอาจจะมีความเครียดสูงช่วงนั้นนะครับอาจารย์มีคำแนะนำยังไงครับ
อืม ครับ เออ สมัยก่อนเนี่ยความเครียดมันจะมีมากเลยนะ คือ เพราะสมัยก่อนนี้คอมพิวเตอร์มันไม่ได้เจริญไปถึงขนาดนี้นะ แต่ก่อนนี้ปิดบัญชีเนี่ยงบการเงินเนี่ยมันไม่ลงตัวต่างกันอยู่50ตังค์ก็บ้าแล้วนะบ้ากันอยู่3วัน5วันหาอย่างผมมีอยู่ครั้งหนึ่งอยู่อิเล็กโทรลักซ์ ตัวเลขไม่ลงตัวหายไป75ตังค์ผมหาอยู่3วันถึงจะเจอตอนนั้นผมก็เกือบบ้าเหมือนกันนะ อยากจะเดินไปหาเจ้านายผมบอกพี่ครับผมเอาตังค์75ตังค์ให้พี่เลยได้ไหมแล้วก็ถือว่างบที่ลงตัวพี่ก็บอกก็ไม่ได้คุณลง75ตังค์มันก็เป็นรายได้แล้วก็เป็นเงินสดเพิ่มมันก็ยังเขย่งอยู่75ตังค์อยู่ดีใช่ไหม ครับก็เลยไปนั่งหา มันก็เป็นอย่างนั้นจริงแต่ว่าปัจจุบันเนี้ย คอมพิวเตอร์มันช่วยได้เยอะนะคอมพิวเตอร์เนี่ยเวลาเราคีย์เข้าไปมันเริ่มจากแหล่งที่เป็นข้อมูลเลย เมื่อเกิดทางรายการเกิดขึ้นรายการลงบัญชีลงบันทึกรายบัญชีปั๊บมันก็ pass เข้าข้อมูลคอมพิวเตอร์ครับกระบวนการคอมพิวเตอร์จนจบเลยเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการที่งบไม่ลงตัวคงไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าตัว Input หรือข้อมูลที่เข้ามานั้นมันถูกต้องแค่ไหนนั่นแหละครับคือส่วนที่เขาปวดหัวกันมากกว่า นะ แต่ถ้าเกิดว่าบริษัทซึ่งเตรียมทุกอย่างเตรียม Input อะไรต่างๆเนี่ยดีนะทำทุกอย่างโดยคอมพิวเตอร์ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนี่ยนะ มันก็จะทำให้รายการต่างๆมัน flow ของมันถูกต้องตั้งแต่ต้นจนจบของมันเอง มันก็คงไม่มีปัญหาอะไรมาก ปัญหาอย่างหนึ่งที่อาจจะเป็นไปได้ที่เขาแบบปวดหัวกันมากๆนะก็คือว่า ระหว่างบัญชีซึ่งใช้ในบริษัทเราเอง กับบัญชีที่จะต้องส่งสรรพากร บัญชีที่ผมส่งสรรพากรนี้ผมไม่ได้หมายถึงบัญชีที่ปลอมนะฮะไม่ใช่การปลอมตัวเลขบัญชี แต่ว่ามันมีเรื่องบางเรื่องซึ่งสรรพากรอนุมัติหรือเรื่องบางเรื่องซึ่งสรรพากรไม่อนุมัติให้นำไปรวมเพื่อชำระภาษีหรือจำรวมหรือไปรวมเพื่อไม่ต้องชำระภาษีมันมีความแตกต่างกันอยู่ตรงนี้ไอ้ตรงนี้นะครับที่ผมดูว่าเขาจะปวดหัวกันแล้วก็นอนไม่ค่อยจะหลับกันนะ
และนั่นเป็นการสัมภาษณ์รองศาสตราจารย์ดร.วิษณุภูมิพานิช อาจารย์อาวุโสสาขาบัญชีคณะการจัดการและเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ รายการ Talk Wave ขอขอบคุณท่านอาจารย์วิษณุเป็นอย่างยิ่งครับ และขอเชิญติดตามรับฟังการสัมภาษณ์ได้ต่อในตอนที่2วันพรุ่งนี้ครับ
Talk Wave 95.
คนยุคนี้ทำงานหนัก
พญาไทพหลโยธินจึงทำงานหนักด้วย
เครียดกดดันมากขึ้น
พญาไทพหลโยธินเราจึงดูแลทั้ง physical และ mental
คนยุคนี้เวลาแทบไม่มี
เราจึงใช้ Digital Transformation ในการดูแล
ยุคนี้โรคภัยมันร้ายกาจ
เราจึงมีแพทย์เฉพาะทางที่ชำนาญ ยิ่งโลกเปลี่ยนไปโรงพยาบาลก็ยิ่งต้องล้ำหน้า สู่ยุคใหม่ของการดูแลสุขภาพ โรงพยาบาลพญาไทพหลโยธิน โทร 1772
ท่านผู้ฟังกำลังรับฟังรายการ Talk Wave 95.5 เวลาของรายการหมดลงแล้วครับ พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา 17:07 น.โดยประมาณถึงเวลา 18 น.ผมยงยุทธมยลาภดำเนินรายการครับ และท่านผู้ฟังสามารถติดตามการเคลื่อนไหวของเราได้ผ่าน ym.talkwavepodcast ทาง YouTube และบน Facebook Page Talk Wave และสามารถติดตามกิจกรรมของสมาคมเวชศาสตร์วิถีชีวิตและสุขภาวะไทยหรือ TLWA ได้ทาง tlwa.or.th จากเว็บไซต์ goodreads.com J.K. Rowling ผู้ประพันธ์นิยาย Harry Potter เคยเขียนไว้ในนิยายว่า It does not do to dwell on dreams and forget to live ไม่ควรหมกมุ่นอยู่แต่ความฝัน และลืมที่จะใช้ชีวิตในโลกแห่งความเป็นจริง สวัสดีครับ
Talk Wave 95.5.
พญาไท Enrich your life with our passion.